พ่อโบกพระหัตถ์แม่ยิ้มหวานขับรถให้ในหลวงนั่งด้วยพระองค์เอง ชาวเน็ตลั่นเหมือนคู่สามีภรรยาขับรถกลับบ้านหลังไปเที่ยวมาเลย
I got the eye of the tiger.
ท่านทรงปรับตัวให้เข้ากับยุคปัจจุบันไม่ต้องมีรถหลวงไม่ต้องมีขบวนยาวมีเพียงประชาชนที่รอต้อนรับอย่างอบอุ่นบางก็บอกว่าหากพศจีนได้เห็นต้องตะลึงแน่ๆราชินีไทยทรงพระเลิศที่สุดแล้ว เรียกได้ว่าการเสด็จเยือนจีนในครั้งนี้สร้างความประทับใจอย่างล้นหลามขณะสีจิ้นผิงผู้นำจีนยืนยันว่าไทยคือครอบครัวยินดีที่ได้ต้อนรับพระราชาและพระราชินีของไทยเน้นย้ำถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างสองประเทศด้านคนจีนก็พากันชื่นชมพระราชินีไทยงดงามสง่างามและสมพระเกียรติทุกพระอิริยาบถ
开始总是深深浅浅，心心念念，你情和我愿。
จนกลายเป็นกระแสทั้งในเว่ยป๋อและโซเชียลมีเดียจีนทุกแขนงที่อวยยศให้กับ taste แฟชั่นของสมเด็จแม่จากไทยโดยเฉพาะฉลองพระองค์ที่เรียบหรูไร้ที่ติสีและโทนชุดสวยสง่า เครื่องประดับเรียบง่ายแต่เพิ่มความมีระดับทุกชุดดูแพงและมีความเป็นทางการอย่างพอดีหลายคนถึงกับกล่าวว่า 5 วันของทริปนี้ทุกฉลองพระองค์งดงามที่สุดทุกวันเหมือนชมแฟชั่นวีคส่วนพระองค์กันเลยทีเดียว
ถนนสุขุมวิทยาวไปสุดสายตา รอแค่เพียงเธอนั้นจะโยกย้ายมา
ชาวจีนจำนวนมากยกให้พระองค์เป็นภาพจำของพระราชินีผู้สูงศักดิ์บางคนถึงกับบอกว่าคือราชินีที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา แม้ท่านจะมาจากสามัญชนต้องปรับตัวสารพัดก็ไม่ทรงทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประเทศไทยเสียพระเกียรติเลยแม้แต่น้อยกลับกันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดูดียิ่งขึ้นในสายตาชาวโลกมีคนจีนจำนวนมากบอกว่าอยากมาเที่ยวเมืองไทยเพราะประทับใจในพระราชินี การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศเมื่อปี 2518 หรือเมื่อ 50 ปีที่แล้วยิ่งไปกว่านั้นพระจริยวัตรของในหลวงและพระราชินีที่ได้เสด็จไปเยือนที่ต่างๆในจีนก็ยังสร้างความประทับใจมิรู้ลืมตั้งแต่วินาทีที่เสด็จลงจากเครื่องบินกระทั่งช็อตตอนโบกมืออำลาก่อนกลับก็ยังทำให้ตราตรึงใจได้อีก ต้องบอกเลยว่าโคตรภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยประเทศไทยมีดีไม่น้อยไปกว่าประเทศมหาอำนาจถึงเราจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็สงบสุขไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครค่ะ